ได้ยินเสียง พิงประตูข้างนอกห้องเดี๋ยวเราไปดูว่า มีหมามารอหรือเปล่า ดูสิ มีหมามารอไหมนะ มีหมามารอไหมนะมีหมามารอไหมนะ เอ้ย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  ได้ยินแล้วนี่เห็นขาแล้วเห็นขาแล้ว โอ้ Bailey เหรอ โอ้ Bailey มารอเหรอ อืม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  เฮ้ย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 นี่เวลา ตอนเช้าเขาจะมารอหน้าห้องเนาะ นี่จะมารอหน้าโอ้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 โอเคโอเค โอ้ดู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 สิตอนเช้าเขาก็จะมารอหน้าห้องมารอรับ แป๊บนึงเฟิร์นล็อกประตูก่อนพี่เฟิร์นล็อกประตูก่อนโอเคโอเคพี่เฟิร์นล็อกประตูก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง Bailey Bailey เฟิร์นจะล็อกประตู เขาจะมารอหน้าห้อง เขาจะมารอหน้าห้องเขาจะมา ไปไปเดี๋ยวเฟิร์นล็อกประตูแป๊บนึงโอ้โอ้โอเคโอเค